กรณีอัยการสั่งไม่ฟ้องบอสแซมและบอสมินของ The iCon Group กรมสอบสวนคดีพิเศษเห็นแย้งเห็นควรสั่งฟ้อง2บอส The iCon เสนออัยการสูงสุดชี้ขาดค่ะ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ปล่อยตัวนายยุรมันธนรพลตรีหรือบอสแซมและนางสาวพิชยาวัฒนามนตรีหรือบอสมินออกจากเรือนจำเมื่อวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาหลังพนักงานอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องความผิดตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพุทธศักราช 2527 และความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องประเด็นนี้พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพิจารณาพยานหลักฐานในสำนวนการสอบสวนและความเห็นของพนักงานอัยการประกอบแล้วเห็นว่ายังมีข้อเท็จจริงบางประการที่สมควรเสนอให้อัยการสูงสุดมีความเห็นชี้ขาดจึงทำความเห็นแย้งเห็นควรฟ้องผู้ต้องหาทั้งสองคนเสนอไปยังอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาชี้ขาดต่อ